เสือร้ายแห่งดงดิบ เสียงหัวเราะในวงเล่าเต็มไปด้วยเสียงร้องเพลงเสียงคุยกัน บรรยากาศรอบข้างเป็นกลางดึกสงัด มีแต่แสงไฟบ้านสลัวสลัว ไม่นานอาทินก็เอ่ยขึ้นด้วยความเมาไม้ เฮ้ย ฉันว่าพรุ่งนี้เช้าพวกเราเข้าป่าล่าสัตว์กันดีกว่าวะ ช่วงนี้ไม่มีเงินเลย เพื่อนของอาทินจึงพูดขึ้นว่า เออเออเห็นด้วยวะ รายได้ไม่มีเลยจะไม่มีข้าวกินอยู่แล้วเนี่ย ดีไม่ดีนะฉันว่า ล่าหนังกวาง เขากวางก็ตัดไปขายในเมือง คงจะได้ราคาดี <laughs> อาทินเห็นเพื่อนเอาด้วยอย่างนั้นจึงพูดขึ้นว่า งั้นพรุ่งนี้เช้าเลยนะเตรียมตัวไว้เลย เพื่อนของอาทินที่ชื่อสินก็ตอบว่าเออนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าจะชวนเพื่อนข้าไปด้วยสองคนไอ้พวกนี้มันชอบเข้าป่าเหมือนกัน หลังจากที่กินเหล้ากันเสร็จแล้วทั้งสองคน ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านของอาทินและสินก็ปิดไฟมืดลง เวลาล่วงเลยผ่านไป แสงแดดวันใหม่มาแทนที่ยามราตรี เสียงไก่ขันในหมู่บ้านเสียงนกกระปูดร้องในป่าใกล้ๆ อาทินจึงลุกขึ้นล้างหน้าแปรงฟันและใส่เสื้อผ้าเก็บของใส่ย่าม และไม่ลืมที่จะหยิบถุงเล็กๆสีแดงออกมาด้วย อาทินหยิบปืนขึ้นสะพายเพื่อจะไปปลุกไอ้สินแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ ไอ้สินกับเพื่อนของมันมายืนรออยู่ก่อนแล้ว อาทินจึงกล่าวทักทายว่า แล้วนี่มาจากไหนกันพวกเองนะเพื่อนของไอ้สินทั้งสองคนจึงตอบว่า อ๋อพวกฉันน่ะมาจากหมู่บ้านไกลๆนี่เอง อาทินพยักหน้า เออเออ ว่าแต่พร้อมจะไปกันหรือยังล่ะ ทุกคนพยักหน้าเป็นอันให้รู้ว่าพร้อมแล้วที่จะไป อาทินจึงเดินนำหน้าเข้าไปในแนวป่าทางเดินใกล้ๆหมู่บ้านที่ผู้คนสัญจรไปมานับบ่อยครั้งจนเกิดเป็นทางเดิน ทุกคนเดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นหญ้า มีต้นกระถินขึ้นอยู่ข้างทางเป็นจำนวนมากไอ้สินเองก็เอามือไปหักกิ่งกระถินอยู่บ่อยครั้ง ไม่นานก็มาถึงแนวชายป่าข้างหน้าที่ขณะนี้มีลำธารขั้นตรงกลาง ในการเดินเข้าไปในป่าเบื้องหน้าจะต้องข้ามลำธารนี้ไปก่อน ลำธารแห่งนี้มีแต่โขดหินที่มีตะไคร่น้ำเกาะเต็มไปหมดทุกคนจึงต้องเดินข้ามอย่างระมัดระวังเพราะไม่งั้นอาจจะลื่นล้มหงายหลังได้และไม่นานทุกคนก็ข้ามผ่านลำธารนั้นไปได้แล้วมุ่งหน้าเข้าแนวชายป่า เสียงนกร้องอยู่บนต้นไม้นั่นคือนกขมิ้นทอง มันกำลังกระโดดเกาะไปมาบนต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขาไม่นานก็เข้าสู่ชายป่าทึบ ทุกคนนั่งพักบริเวณพื้นที่โล่งที่ในตอนนี้มีใบไม้หล่นลงมาเต็มพื้นไปหมด มดแดงตัวหนึ่งไต่มาเกาะที่ขาของอาทินเขาสะบัดมันออกพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ปะพวกเราไปหาที่เหมาะๆกันดีกว่าแถวนี้มดแดงเยอะมากเลย นี่ก็เพิ่งโดนมันกัดไป ทุกคนยืนขึ้นแล้วเดินตามอาทินไปพวกเขาใช้เวลาเดินกันอยู่พักใหญ่ ก็มาถึงบริเวณต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในแนวป่าทึบแต่ก็พอมีพื้นที่โล่งอยู่บ้าง ทุกคนเลือกที่จะนั่งห้างกันตรงนี้ พวกเขาใช้เวลาทำห้างกันอยู่นานพอสมควรเวลาล่วงเลยผ่านไปแปลเปลี่ยนเป็นแสงเดือนเข้ามาแทนที่ แสงของดวงเดือนสาดส่องเข้ามาในบริเวณที่พวกเขานั่งห้างกันอยู่ ในการขัดห้างนี้แบ่งเป็นสองห้าง อาทินนั่งกับไอศิลส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันสองคนก็นั่งห้างที่ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามใกล้ๆกัน ทุกคน เตรียมกระบอกไม้ไผ่ไว้เพื่อปัสสาวะ เพราะในยามราตรีในป่านั้นจะไม่มีใครลงมาข้างล่างต้นไม้เพราะในป่ามันอันตรายมาก ทุกคนในตอนนี้โดนยุงกัดต่างพากันสะบัดตบยุงไปมาแล้วจู่ๆไอ้สินก็สะกิดแขนของอาทินเฮ้ยดูนั่นสิวะ ไอ้สินชี้ไปตรงบริเวณพุ่มไม้ที่ไหวๆแล้วก็ประทับปืนขึ้น ไอ้สินให้สัญญาณห้างฝั่งตรงข้าม โดยผิวปากเป็นเสียงนกกลางคืน ทุกคนจ้องมองไปยังพุ่มไม้ที่ไหวๆนั่น และสิ่งที่อยู่ในพุ่มไม้ก็ปรากฏตัวออกมาปรากฏว่าเป็นหมูป่าตัวหนึ่งที่กำลังมาหากินตอนกลางคืน ทุกคนประทับปืนขึ้นเล็งแต่ทันใดนั้นสิ่งที่ปรากฏออกมาให้เห็นอีกตัวก็คือไอ้ลายพาดกรตัวหนึ่ง มันกำลังย่องออกมาช้าๆจากแนวป่าเบื้องล่าง หมูป่าตัวนี้ มันกำลังหันรีหันขวาง เหมือนกลัวอะไรบางอย่างทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้น ไอ้สินยิงไปที่เสือตัวนั้นเพราะกลัวมันจะแย่งเหยื่อแต่ผลปรากฏว่าไอ้ลายพาดกรมันกลับไม่เป็นอะไรเลยแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นมันคำรามขึ้นเสียงดังก้องป่า ในป่าขณะนี้เงียบผิดปกติ ไร้ซึ่งเสียงทุกสรรพสิ่งเสือมันกระโดดหายเข้าไปในแนวป่าทุกคนพยายามมองหาตัวมัน ทันใดนั้น ก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากห้างตรงข้ามอยู่หลายนัด อาทินกับไอ้สินพากันมองหาเสือตัวนั้นภาพที่ปรากฏตอนนี้ เสือมันกำลังจะปีนต้นไม้ขึ้นไปหาเพื่อนของไอ้สินทั้งสองคน ที่อยู่ห้างฝั่งตรงข้าม มันปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เกือบจะถึงตรงที่เพื่อนของไอ้สินทั้งสองคนนั่งอยู่จนบัดนี้มันปีนขึ้นมาบนห้างที่พวกเขาอยู่ เสือร้ายคำรามร้องขึ้น เสียงคำรามของมันร้องขึ้นอย่างน่ากลัว แววตาที่โกรธแค้นของมันมองมายังคนทั้งสองมันตะปบไปที่หน้าของคนหนึ่งในนั้น จนใบหน้าขาดวิ่นร่วงหล่นจากต้นไม้เสียงดังตุบ ส่วนคนที่เหลืออีกคนหนึ่งก็พยายามจะหยิบปืนขึ้นมายิง แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเสือร้ายมันกัดเข้าที่ไหล่ของเขา แล้วสะบัดกระชากจนไหล่ของเขาขาดสะบั้นเลือดไหลเต็มไปหมด มันมองหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะกัดเข้าไปที่ใบหน้าจนเลือดพุ่งกระฉูดส่วนอาทินกับไอสินประทับปืนขึ้นเล็งแล้วยิงไปทันที ไอ้ลายพาดกลอนร้องคำรามขึ้นด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับกระโจนลงจากต้นไม้ มันมองมายังพวกเขาตอนนี้ทั้งสองคนต้องมีสติ ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นผีเฝ้าป่าแห่งนี้ก็เป็นไปได้ อาทินยกปืนขึ้นพร้อมหยิบถุงผ้าสีแดงคลี่ออกปรากฏมีกระสุนเงินอยู่สิบลูก เขาแบ่งให้ไอ้สินห้าลูกแล้วก็ใส่เข้าไปในรังเพลิงเตรียมพร้อมที่จะยิงไอ้ลายพาดกลอนมันถอยหลังอย่างช้าๆหายเข้าไปในแนวป่าอันมืดสนิท สายลมแรงๆพัดมา ทำให้เสียวสันหลังวาบทั้งสองคน จึงหันหลังชนกันแล้วกวาดสายตาไปมาทันใดนั้น เสียงเสือร้ายมันดังขึ้นจากพื้นเบื้องล่างซึ่งในตอนนี้มันพยายามจะปีนขึ้นไปหาพวกเขาอย่างเร็วไอ้สินยิงไปที่ลำตัวของมันในขณะที่มันใช้ขาหน้าเกาะห้างอยู่ ห้างไม่อาจรับน้ำหนักได้ก็ถล่มพังครืนลงมา ทั้งคนทั้งเสือดิ่งสู่พื้นเบื้องล่าง เสือร้ายพยายามจะเข้าหาอาทินแต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น เสือร้ายมันล้มลงไอ้สินจึงถามอาทินว่า เป็นอะไรหรือเปล่าวะอาทินส่ายหน้าทันใดนั้น จู่ๆเสือร้ายก็กระโดดมาจากข้างหลังชนไปที่ไอ้สินจนกระเด็นไปไกล อาทินจับปืนขึ้นได้ก็ยิงไปทันที เจ้าลายพาดกลอนเดินเซไปมาแต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันยืนขึ้นประจันหน้ากับอาทินมันมองมาด้วยในตาที่เต็มไปด้วยไฟที่ลุกโชนแล้วอาทินก็ได้ยินเสียงแว่วดังเข้ามาในหัวว่า
มึงจะต้องตาย ตายด้วยคมเขี้ยวของกู
ทันใดนั้นเสือก็ได้กระโจนเข้าหาอาทินเสียงปืนดังสนั่นขึ้น ไอ้ลายพาดกรมันกระเด็นไปด้านข้างกระสุนตัดเข้าที่ลำตัวด้วยฤทธิ์ของกระสุนเงินมันร้องคำรามแต่ตอนนี้เสียงของมันกลับกลายเป็นเสียงของคนร้องอย่างโหยหวน มันนอนแน่นิ่งอยู่กับที่ หายใจรวยริน ทันใดนั้น ไอ้สินก็ปลาดเข้ามา แล้วยิงซ้ำไปอีกสองนัด กระสุนเจาะเข้าที่หัวของเสือร้ายมันแน่นิ่งลงด้วยฤทธิ์ของกระสุนเงิน แล้วไอ้สินก็ถามขึ้นว่าเฮ้ย ทำไมไม่หลบวะยืนมองหน้ามันอยู่ได้ไม่ตายก็บุญแล้วนะอาทิน อาทินเงียบไปสักพักหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า ไม่รู้เหมือนกันวะเสือตัวนี้มันเหมือนกำลังพูดกับฉันอยู่ ไอ้สินตะลึงในคำพูดของอาทินจึงเอ่ยขึ้นว่า เออเออข้าว่าพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าวะฟ้าไก่สว่างแล้ว แล้วศพของไอ้สองคนนี้ล่ะ อาทินถามขึ้น ไอ้สินจึงตอบว่าลำพังพวกเราตอนนี้เอาพวกมันทั้งสองออกจากที่นี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยกลับไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วค่อยกลับมาเอาศพของพวกมันไป ไม่น่าเลยพวกเองข้าไม่น่าชวนมาเลยตราบาปของข้าแท้ๆว่าแล้วอาทินและไอ้สินก็เดินกลับหมู่บ้านไปด้วยความตกใจ กับสิ่งที่ได้ประสบพบมา พอถึงหมู่บ้านในตอนเช้าก็นำพาผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านไปเอาศพในป่า แล้วนำกลับมาทำตามประเพณีเรื่องนี้ คงอยู่ในความทรงจำของอาทินและไอ้สินตลอดไป